Yes. Okay. เราเป็นการทบทวนเกี่ยวกับอาชีพนะ ตอนนี้ไม่ต้องจดค่ะ ไม่ต้องจด A farmer. A farmer. อาชีพอะไรคะ ชาวนา A farmer. Next. A dressmaker. A dressmaker. แปลว่าอะไรคะ dressmaker ช่างตัดเสื้อ ช่างตัดเสื้อ a dressmaker. Next. A bus driver. A bus driver. คนที่ยังไม่อ่านล่ะลูก เอาไหม Again. Two times. A bus driver. ช่วยคุณครูด้วย A bus driver. พยายามอ่านชยากร Next. A veterinarian. A veterinarian. What is it? คืออะไรคะ สัตวแพทย์ A veterinarian. Next. A fisherman. A fisherman. A fisherman. A cook. A cook. A cook. Again. 1 2 3. A veterinarian. ชยากร A veterinarian. A fisherman. A fisherman. A cook. A cook. Again. A veterinarian. พยายามออกเสียงพร้อมกัน A fisherman. Next. A cook. จำไม่ได้เลย A nurse. A nurse. A musician. A musician. A musician. A postman. คนที่ยังไม่อ่าน เมื่อไหร่จะอ่านล่ะลูก A postman. A postman. Again. ภวัตไม่อ่านเลย A musician. A postman. A postman. A policeman. A policeman. A singer. A singer. A teacher. A teacher. จำได้ยัง จำได้แล้วนะทวนนะเอาไมค์ไปที่กริดเลยส่งไมค์ไปที่กริดเลย One, two, three. Please stand up when you read. เมื่อคุณอ่านคุณต้องยืนขึ้นโอเค เอาละตั้งใจอ่านหรือเปล่า ว่าไงคุณกฤษ คุณกฤษยืนขึ้นก่อนนะณัฐวัฒน์ ยืนขึ้นก่อนยังไม่ต้องนั่ง ตั้งใจฟังด้วยเพราะนั่งลงและนักเรียนไม่ตั้งใจ คำแรกเลยค่ะ มองตาค้างเป็นแถวเลย ไม่เคยเจอเลย Again next ณัฐพัฒน์ คนอื่นต้องเงียบลูกจะดูที่ว่ามีคนตั้งใจฟังกี่คน3 คนผ่านไปยืนดูก่อนสิริชัย ไม่ใช่คำใหม่เลย ค่ะค่ะ เอาในกริดบอกว่าขอแก้ตัวยังไม่ให้แก้ตัวให้คนอื่นก่อน เดี๋ยวให้แก้ตัวให้ฟังไปก่อนหนึ่งเที่ยว Next ภวัต เวลาเพื่อนอ่านนักเรียนมองอะไรอยู่5คนผ่านไปสิริวัลยืนขึ้นก่อนยืนหมดเลยยืนตรงเลย
A farmer.
A farmer. Next วรวี ไม่ต้องบอกเราจะได้มีเพื่อนยืนด้วย ไม่ได้ยืนยิ้มค่ะให้ยืนอ่าน Next ยืนต่อไป โอเค Next เดี๋ยวที่แถวนี้เหลือกี่คนที่ได้นั่งโอเค โอ้เป็นคำยากสำหรับนักเรียนจริงๆเลย กัญญาพัก ยิ้ม เห็นไหมคะ เวลานักเรียนเรียนจิตใจไปอยู่ไหนหมด จิตใจไปอยู่ไหนหมดคุณครูเน้นตั้งหลายครั้งแต่ละคำใช่ไหมคะ แล้วทำไมล่ะ ลืมหมดเลย ไม่คิดว่าจะถามรายบุคคลใช่ไหมคะ ไปแถวนู้น โอเคนภัทร เอาใหม่เลยนภัทร Farmer โอ้วันนี้นภัทรมาเก่งเลยโอเค next next ต่อไป Next ต่อไป ค่ะ Dressmaker dressmaker คนตัดเย็บเสื้อผ้าต่อไปA bus driver a bus driver next คนที่ตอบได้นั่งลง เดี๋ยวจะกลับมาคนยืนต่อถ้าว่าไม่เรียบร้อย อ๋อ a veterinarian ชัดเจนด้วยปรบมือให้แก่พิธิพงศ์หน่อยค่ะเก่งทุกวิชาเลย นักเรียนนะแอบไปถามเคล็ดลับเขาสินะว่าถ้าจะผมอยากจะเรียนเก่งเนี่ยผมจะต้องทำอย่างไร โอเค ยังไม่ต้องยกมือเดี๋ยวกลับมาเอง ชยกร ไม่เคยเจอเลยเหรอ FISH ต่อไป next สาลิน ชัยกร please stand up ยืนขึ้นก่อน A fisherman. Next. A cook. A nurse. เพชรนคร Please stand up ยืนอยู่ก่อนพรณภา ยืนหมดเลย มากลับมากริดได้ไหมคะ กริดบอกได้ครับ โอเค please read. โอ้เปลี่ยนคำครับไม่เปลี่ยนครับใครได้ที่ยืนนี้ ใครได้คะ กัญญาพัก
Music Music
music เหรอ
Music ครับ
คะ
Music ครับ
No no music กัญญาพัก
มิวส์แลนด์
นะ music and อ้าวไม่ใช่ณัฐวัฒน์
Musical.
Musician ณัฐวัฒน์ได้แล้วเห็นไหมคะอะ musical no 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 อ่าครูเฉลยไปแล้ว musician อ้าวโอเคplease sit down นะมีประมาณเกือบ10คนเห็นไหมคะ ธนารีกับพุทธิพงศ์ก็ต้องฟังถึงแม้เราได้เราก็ต้องฟังนะคะ คำนี้ไม่ยากไม่ยากเลยนะคะสำหรับ นักเรียนแล้วก็เรียนมาแล้วคุณครู จะทบทวนให้สิ่งที่เราเรียนมาแล้วเราสามารถนำมาทบทวนให้ได้แล้วก็ต้องฟังเมื่อไม่ได้ก็ต้อง ฟังนะ A musician musician วัดไม่อ่านเลย A postman a postman a nurse a musician a postman A policeman a policeman a singer a singer a teacher a teacher เอาละ What work do you do? สมมติว่า what work ถามอะไรคะ what work คุณทำงานอะไรหรืออาชีพอะไร I am a teacher ฉันเป็นคุณครูถามอยู่ตอบ I ถาม I ถามว่าอาชีพอะไร I am a teacher because I like to teach เพราะว่าฉันชอบสอน ฉันชอบสอน I like to teach study ก็ได้นะคะ เรามาดูสิทบทวนเกี่ยวกับอาชีพ สมศรี likes to teach the student นักเรียนจะเติมอะไรเอ่ย What work do you do? What work does she do? She is a teacher. A teacher ตอบได้ไหมให้นักเรียนเขียนลงในสมุดเลย อันนี้เป็นตัวอย่างดีไหมสมศรี likes to teach the students. Like to teach ชอบสอน ชอบสอนก็ต้องเป็นอาชีพอะไร ครู ใช่ไหมคะ ครู สมศรี likes to teach the students จด นักเรียนจดตรงนี้ค่ะ สมศรี likes to teach the students เท่ากับ เขียนเครื่องหมายเท่ากับ a teacher เป็นการทบทวนแล้วนะคะเท่ากับ a teacher บันทึกลงสมุดเลย คัดลงไปเลยสมศรี likes to teach the students เครื่องหมายเท่ากับ a teacher. What work does she do? Number one, number one อันนั้นคือตัวอย่างนะคะ Number one. Have you finished? Write number one. ใครเสร็จเรียบร้อยแล้วเขียนข้อหนึ่งเลย Number one เห็นทุกคนนะคะ Suda likes to help the people. Suda likes to help the people. เอ๊ะอาชีพอะไรเอ่ย What work does she do? เขียนประโยคลงไปก่อน แล้วเขียนเครื่องหมายเท่ากับเว้นเอาไว้ เดี๋ยวครูจะย้อนกลับไปที่คำศัพท์อีกครั้งหนึ่ง จดให้เร็วณัฐวัฒน์ก็จดให้เร็วด้วย อย่ามัวคุยอยู่นะคะ สุดา likes to help. Help แปลว่าอะไรคะ ช่วยเหลือ likes to help ชอบช่วยเหลือ ชอบช่วยเหลือประชาชนหรือชอบช่วยเหลือคนอื่น เอ๊ะเราจะใช้คำว่าอะไรเอ่ย What work does she do? อาชีพอะไรเมื่อกี้นี่ผ่านมาแล้ว A nurse. A nurse. สุดา likes to help the people ชอบช่วยเหลือคนอื่น เป็นไง เป็นพยาบาลนะ ใครที่จะ ตั้งเข็มว่าจะเป็นพยาบาลนะ จะต้องมี เป็นไงคะ ต้องรู้จัก ช่วยเหลือคนอื่น นะ ไม่ใช่ญาติก็ต้องช่วยเหลือได้ใช่ไหมคะ เพราะว่ามาจาก จิตใจที่อยากจะช่วยเหลือคนอื่นให้พ้นทุกข์ใช่ไหมคะA nurse แล้วสะกดไปแล้ว a nurse like to help เห็นไหมคะคำกริยาคำว่า like to ตามหลังด้วยคำว่า help like to help. Number two. Mike like to grow rice. My like นักเรียนดูสิคำว่า like เติมอะไรด้วย ต้องเติม s ด้วย เพราะว่า Mike นั้นเป็น subject ที่เป็นคนเดียวต้องเติม s ลงไปด้วย เติม s ลงไปด้วยเดี๋ยวเติมให้นิดนึง My likes to grow rice. Grow rice. Rice to grow ชอบอะไรคะ Grow ปลูกเพาะปลูกเพาะปลูกข้าว เอ๊ะเขาเป็นอะไรเอ่ย What does he do? Is a farmer. A farmer เห็นได้ไหมเฉลยไปเลยเพราะว่าเดี๋ยวไม่ทัน A farmer likes to grow ชอบปลูกข้าว ชอบเพาะปลูกนั่นเอง A farmer นะเวลาพอไหมอีกสักข้อหนึ่งวรวีไม่คุยลูก Next เตรียมมา10ข้อแต่ไม่ทันไม่เป็นไร มุก likes to cut clothes. Like to cut. What does she do? ทำอะไรเอ่ยคะอะไรเมื่อกี้ติดกันเป็นแถวเลยอ่านไม่ได้A dress maker. A dress maker likes to cut clothes. ชอบตัดเสื้อผ้าอาชีพที่ชอบตัดเสื้อผ้าก็ต้องเป็นอาชีพ a dress maker. Dress maker สงสัยคุณจะได้แค่3ข้อเป็นการทบทวนคำกริยาคำกริยาคำว่าไล่ตามหลังด้วย to และตามหลังด้วยกริยาช่องที่1นะจำไว้นะคำกริยา2คำอยู่ด้วยกันอยู่ติดกันได้ไหมลูกไม่ได้ต้องมีอะไรขั้น to ขั้นนะเรียนไปชั่วโมงที่แล้วนะเพราะชั่วโมงนี้ก็เติมเต็มให้อีกนิดหน่อยนะคะหวังว่านักเรียนคงนำไปใช้ได้นะคะ Like to study, like to teach, like to grow, like to cut แต่วันนี้แปลว่าชอบที่จะทำอะไรนะอย่าลืมนะโอเค see you again on Thursday. Goodbye.